สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ็ม สีนวลแมวจรนะคะ หลากหลายเรื่องราวหลากหลายชีวิตนะคะ เรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องเดียวกันนะคะ ทุกคนทำทุกอย่างอยู่ในช่องนี้นะคะ เพื่อนๆทำอยู่ในช่องเดียวนี้เลย <coughs> อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ห้านะคะ ทุกคน อี พี จบแล้วเนาะที่เราไปเที่ยวเกาะพะยามกันค่ะ ทุกคนไปงานเปิดเกาะเนาะนี่ค่ะ บรรยากาศนะคะทุกคน อี พี นี้เราให้ดูว่าผู้คนนับหมื่นทะลักมาเที่ยวงานเกาะพะยามจังหวัดระนองค่ะ เก้ากับสิบ อ่า เก้ากับสิบ สองวันเนาะ เก้ากับสิบธันวาสองวันค่ะทุกคน อ่า มีงานคอนเสิร์ต มีนักร้องนักแสดงหลายวงค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้คือสัญลักษณ์ของเกาะพะยามนะคะ อันนี้คือเอ็มลงเรือนะคะ
ฉันใส่รองเท้ามาผิดซื้อมาแล้วว่า
ทุกคนเที่ยวสี่โมงครึ่ง ไปถึงนู้นก็ประมาณห้าโมง ห้าโมงสิบห้านาที และก็มาที่งานเลย อันนี้คือภาพบรรยากาศในงานตอนเย็นนะคะทุกคนงานตอนเย็นของวันที่เก้านะคะ
ซื้อรองเท้ามาแล้วว่าลืมเอามา
อะ
ร้อนไหม
ไหนวะ
โอ้ยขอโทษค่ะเพื่อนๆ
นอนฝั่งนู้นเลยลูก
ยังไม่หายไอดีเลยค่ะทุกคน อันนี้เราก็ต้องผูกข้อไม้ข้อมือนะคะ คือดวงเกงขาสั้นนั่นก็คือลูกสาวค่ะทุกคน
เอานี่แหละ
ลูกสาวเนาะ แล้วก็ไปกับแก๊งเพื่อนๆ
อ่ะ ไหนวะ
สี่คน
สาม
นี่
มันต้องสี่ดิ
นี่เรามีการผูกข้อไม้ข้อมือให้
โอเค one
แสดงว่าเรามาเที่ยวงานนะคะ
two three โอเค
เขาจะได้รู้ว่านักท่องเที่ยวอ่ะ ประมาณเท่าไหร่ที่ลงไปเที่ยวที่เกาะ แต่พูดได้เลยว่าหลักหมื่นขึ้นค่ะ ทุกคน ทะลักหลักหมื่นขึ้น ที่พักนี่ไม่มีที่ว่างเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้คือบรรยากาศริมทะเลของหมู่เกาะพะยามจังหวัดระนองนะคะ นี่เลยค่ะ บรรยากาศก็เริ่มจะอึมครึมแล้วนะคะ ทุกคนเริ่มมืดขึ้นมานิดๆค่ะทุกคนค่ะ แต่งไปเลยค่ะ เสื้อผ้าเราไม่มีความสวยนะคะ ทุกคน เพราะเราไปเกาะเนาะ อ่า เราไปเกาะ แล้วก็จะมีเสียงดังบ้างอะไรบ้างนะทุกคน เดี๋ยวเอ็มจะหยุดพากย์เสียงบ้างนะคะ ทุกคนนะ ให้ได้ทุกคนได้ยินเสียงธรรมชาติเนาะ ไปเรื่อยๆอ่ะทุกคนไปเรื่อยๆ แล้วดูอาหารเอ็มก็ไม่ได้ถ่ายอาหารอะไรเยอะนะคะ แค่ว่าอยากเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้รู้ว่าคนเยอะ
เดี๋ยวรอลุง
นั่นน่ะจะกินอะไรหาทานดูก่อน
แม่ค้าก็โอเคทุกคนของก็ถือว่าระดับบนเกาะก็ราคาประมาณนี้นะคะ
เอาลูกหาเลย พี่หนอนอยากกินอะไร
ทุกคนจับต้องได้ไม่ถึงกับว่าแพง แล้วก็ไม่ถึงกับว่าถูก เพราะไหนจะต้องค่าขนส่งนะทุกคนเราก็ต้องเห็นใจเขาเนาะ
กินข้าวหรือกินอะไรลูก
อ่า
บาร์บีคิว
ถ้าเรากล้าที่จะไปเที่ยวแบบนี้แล้ว เราอย่าไปคำคำนวณ
อืมนั่นไง
ไปคำนึงถึงว่า
เอาป่ะ
เอ๊ะทำไมขายของแพงจัง
เอาไหม อ่ะ
เราต้องนึกว่าค่าขนส่งเขาแพงนะทุกคน นี่ซูชิน่ากินมาก อันนี้คือเกาะทะลุค่ะทุกคน ไฮไลท์ของของเกาะนี้นะคะทุกคน ถ้าเราไปแล้ว ห้ามบ่นนะคะว่าของแพง นั่นคือของที่เขาขายบนเกาะ ค่าขนส่งค่าเรือค่าแรงเขานะคะ ทุกคนเราต้องคิดบวกลบคูณหารให้หมดเนาะ อ่า และนี่เขาก็ทำไฟแบบสวยงามมากทุกคนค่ะ ทุกคนสวยงามมาก ทุกคนดูแม่น้ำตรงนี้ไว้ให้ดีๆนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะมีฉากสุดท้าย พอน้ำลงแล้วสวยมาก พอประมาณหกโมงครึ่งน้ำเริ่มลงแล้วค่ะ ทุกคนเริ่มสวย เริ่มสวยนะคะ นี่ไฟ <coughs> โอ้ยขอโทษนะคะเพื่อนๆ สองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วค่ะ ทุกคน เสียงไม่ดีเลย เป็นหวัด ให้ภาพมันเล่าเรื่องนะคะ ทุกคนนะ อ่า ให้ภาพเล่าเรื่อง สวยงามใช่ไหมคะเพื่อนๆ สวยงามเนาะ นี่คือต้องบอกว่า Amazing จริงๆ คือธรรมชาติมากๆเลยทุกคน ธรรมชาติที่เขาสร้างมาให้เรา โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเขาเลย ตรงนี้คือเกาะ อ่า หินจะทะลุ ทะลุเยอะมากทุกคนและสวยมาก ทริปนี้ก็หนึ่งวันหนึ่งคืนนะคะ ทุกคน อ่า ใช้เวลาได้คุ้มมาก ใช้เวลาได้คุ้มมากทุกคน แล้วก็เอ็มได้มาประมาณมาห้าคลิปทุกคน แล้วก็คลิปสั้นเยอะมาก นี่ทุกคนดูเลยนะคะ นี่คือบรรยากาศประมาณสองทุ่มนะคะ ทุกคนสองทุ่มเนาะ คนก็เริ่มทะลักเริ่มเยอะแล้วทุกคนเริ่มแน่นแล้ว แต่ขอพูดเลยว่าประทับใจ ประทับใจมาก สวยติดใจค่ะ ทุกคนติดใจ ปีหน้ามาใหม่ คือมางานนะทุกคนนะ ปีหน้ามางานใหม่ แต่ระหว่างปีหน้านี้เราอาจจะต้องลงไปเที่ยวสักครั้งสองครั้งแหละทุกคนเนาะ อ่า เป็นไงคะทุกคน ถ้าทุกคนได้เห็นทุกคนจะบอกว่าอะไรว่า เหมือนที่เอ็มพูด ชอบ สวย ติดใจ นี่ไงคะทุกคนตรงนี้ที่เอ็มบอกว่าจับตากันให้ดีๆ นี่คือน้ำลงแล้วนะคะ ทุกคนนี่แห้งละ แห้งละ เป็นไงคะทุกคน นี่นู่น นักท่องเที่ยวก็ไปนั่งถ่ายรูปอะไรกันแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวประมาณสักสองทุ่มครึ่งเขาก็จะกดจุดพลุนะคะทุกคน แล้วก็เป็นการบ่งบอกว่าเราเปิดงานแล้วนะ สนุกสนานยาวไปนะคะทุกคน แต่ทริปนี้เอ็มไม่ได้ลงรูปที่เราเต้นกันอยู่หน้าเวทีเนาะ นี่นักท่องเที่ยวก็ลงไปถ่ายรูปกันแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าน้ำแห้งแล้วเนาะ นี่สวยงามค่ะทุกคน ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเอ็มด้วยนะคะ ฝากช่องเอ็มสีนวลแมวจร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เอ็มหน่อยนะคะทุกคน ให้ภาพเล่าเรื่องนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
นะประทับใจสถานที่ท่องเที่ยวก็ดี แต่ว่าที่สำคัญนอกจากสถานที่ท่องเที่ยวจะสวยแล้วนะฮะยังไม่พอนะ ต้องบอกว่าคนเกาะพะยามเนี่ยเขาน่ารักมากๆด้วย
ใช่ใจดี
อัธยาศัยดี น้ำใจดีนะครับผม
หน้าตาดี
อ่า
จริง
ไหนใครว่าคนเกาะพะยามหน้าตาดีขอเสียงหน่อยเร็วโอ้โห ไหนละใครอยากจะให้นักท่องเที่ยวมาเยอะๆขอเสียงหน่อยเร็ว
ว้าว
เพราะฉะนั้นนะฮะต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่
แล้วก็สำหรับใครที่มาแล้วก็ถ่ายรูปโพสต์ลงโซเชียลนะคะ จะได้ชวนให้คนมาเที่ยวของเราเยอะๆเยอะๆเยอะๆเลยค่ะ
ครับผม
เหนื่อยยังเหนื่อยยังไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเลยอยู่กันยาวๆโอเคไหมฮะ ถ้าวันถ้าวันนี้อยู่กันยาวๆ
ไม่เช้า
เป็น
อะไร
ไม่กลับ
อันว่าจบคลิปนะคะทุกคน
นะฮะ
ไม่เช้าไม่กลับ
ห้าอี
ไม่เช้าไม่กลับนะฮะ
พีทริปเกาะพะยามจังหวัดระนองค่ะทุกคนค่ะ
ด้านนี้เป็นไงบ้างฮะ ด้านข้างยังไหวไหมฮะยังไหวยกมือหน่อย
จบแล้วนะคะ